สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมีแนวทางเลขเด็ดเลขดังลาวพัฒนามาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม งวดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมครับพี่น้องเนาะมาตามกันต่อสู่กันต่อครับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขของปู่ลพบุรีครับ งวดที่ผ่านมาปู่กะว่างเลข เด่นเลขวิ่งไว้กับเขาเด้อครับผมครับปู่ให้แปดครับพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ว่าเขาเลขวิ่นปูงวดว่าหันหลายตัวแน่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่ากับเขาที่หกแปด ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนา ครับสิบเจ็ดพฤษภาคมครับ นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ลพบุรี ครับเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ นำเชียร์พารวยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนากับปู่ ลพบุรีครับงวดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม กันเลยครับ ปู่ครับนำเชียร์พารวยกราบนมัสการครับ
อ้าวโมทนาสาธุ
ปู่
เออลูกค้าลูกน้อง
ปู่อยู่วัดไหมครับนี่
ตัดหญ้าพร้อมแล้ว
อ๋อ <laughs> ทำความสะอาดบ่ปู่
ใช่เพราะว่าหญ้ามันรกเพราะว่ามีฝนตกมาแล้วก็หญ้ารกกันเลยสั่งลูกน้องตัดตัดหญ้ากัน
ครับ ครับปู่ ปู่ก็ทำ
เป็นไง
ครับ วันนี้มาตามลาวนะปู่
มันไม่ ใช่ตามลาวแต่มันเข้าแต่ตัวรูดเนาะมันอย่างอื่นยังไม่เข้าเลย
ครับ ครับเข้าตัวรูดแล้วก็ ปู่ก็ให้แปดนะครับผม ปู่ให้แปดเข้าแปดแล้วก็
ใช่
รู้สึกว่าเลขมาครบ
เข้าสองตัว
ใช่ครับผมหกกับแปด
อืม
แล้วก็
รัฐบาลไทยเห็นแว่วๆอยู่รัฐบาลไทย
โอ้ยปู่ให้ล่างขึ้นบนเต็มๆเลยนะปู่
ได้มากว่าไม่ปลูกปลูกแต่อัดไอ้เจ็ดสามเจ็ดศูนย์สามเยอะ
ครับศูนย์สามปู่ก็เล่นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเขา
มันมันยังว่าอยู่ครับผม
เขาปิดกั้นเขื่อนเยอะยังบอกว่าเขื่อนมันเยอะแต่นี่เขาไม่รับเลยเขาส่งคืนเลยละศูนย์สาม
ปิด โอ้เหมือนกันละปู่ปิดกั้นเขื่อนเยอะครับผม
เขาศูนย์สาม เยอะ
ครับ
ไม่ได้เลยอ่ะปู่ช่วยได้เลย
เสียดายนะปู่ ปู่ก็
อ้าวว่าเราต่อดีกว่า
ครับ เรา
ไอ้ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ
ครับปู่
ถ้าถ้ามันไม่เข้าสองตัวสามตัวน่าจะต้องพิจารณาหาสูตรอีกแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าพิจารณาวันนี้ดูวิ่ง
วิ่งครับ
สองกับเจ็ด
สองกับเจ็ด
จะเน้นตัวไหนก็ได้ปู่เน้นสอง
ครับ
สองกับเจ็ด รวยไว
ครับปู่ขอให้มาเด้อ
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
จะมีตัวกันอยู่ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
มีเท่านี้
ครับ โอ้สองเจ็ดเยอะเยอะมากเลยครับ
ถ้าชอบสองเจ็ด
ครับปู่
เน้นบนแต่บนกันล่างแหละแต่ปู่เน้นบน ตัวปู่ชอบก็สี่สองเจ็ดห้าสองเจ็ด
ครับปู่
ศูนย์สองเจ็ดสามชุดนี้ปู่ชอบ
ครับ ศูนย์สอง
สองตัว
สองตัว
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองห้า
สองห้า
สองชุดนี้ปู่ชอบมากสามชุดชอบมาก
ครับ
แต่ถ้ามันมามันก็ไม่ต้องกลับอ่ะไม่รู้อ่ะมันจะมันก็มันก็มีสิทธิ์ได้ทุกอย่าง
ครับ ปู่เน้นเจ็ดหลักหน่วยครับผม
ตัว ตัวกัน
กัน
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สองสอง
สองสอง
ห้าห้า
ห้าห้า
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
โอ้เจ็ดเจ็ดครับผม
มันตัวเป่าไม่มีหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกมันดับ
ไอเลขสามเอ้เลขสองตัวสามหางนี่มีตัวไหนนะปู่
ห้าเจ็ด
ครับปู่
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองห้า
สองห้า
นี่ตัวตัวชอบ
ครับ
เลขไม่น่าลงทุน
โอ้
ใครมีก็เล่นน้อยหน่อย
ครับผม
สามกับหนึ่ง
สามกับหนึ่งปู่เอาอยู่หลายรอบอยู่แล้วครับผม
ใช่สี่รอบแล้วมันอยู่มาตลอด
ครับ สามกับหนึ่งไม่น่าลงทุนครับผม
มีก็เล่นน้อยลง
ส่วนมากบนนะปู่
ใช่แต่แต่เล่นบนส่วนใหญ่เล่นบน
เน้น ครับ ไม่น่าลงทุนบน
ครบ ห้าตัวถ้าเขาไม่เป่าก็คงจะมาสามตัว
ครับ
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนี่แหละครับผม
ถ้าเขาไม่ชอบ
ลอง ครับ
คนไหนไม่ชอบ เอฟ ซี คนไหนไม่ชอบให้จับเอาเองอยู่ในห้าตัววินเอาเอง
ครับ
แต่ปู่วินไว้อย่างนี้คือตามหลักแล้ว ร้อยสิบหน่วย
ร้อยสิบหน่วยครับผม สองศูนย์สี่ห้าเจ็ด
ปู่ชอบที่บอกไว้
ครับ เอานี่แหละครับผมลาวพัฒนา
มา เออ ถ้ายืนก็ยืนสอง สองว่าจะเน้นบนไปละ
ยืนสอง ครับ เน้นบน
แต่ข้าว่าให้เขากันบนกันล่างแหละทั้งหมดมันไม่มีกี่หางวันนี้
ใช่ครับผม สามหางเน้นๆครับ
ใช่ ชอบใจตรงนั้นล่ะ แต่สองกับเจ็ดเนี่ยนะว่าลูกคงจะไม่ผิดพลาดเหมือนทุกวันมันก็มาแต่ลูดอย่างเดียวเลยตอนนี้ก็
เอา ครับ
หมดพลาแล้วไอ้เรามีเท่านี้ล่ะ
ครับปู่ เอาลูกหลานเก้ามาเชียร์ก็ รบกวนปู่ลพบุรีเท่านี้เด้อครับผม
อาโมทนาสาธุทุกคน
ครับกราบนมัสการครับ
เก่งปัง
ครับพี่น้องครับผมก็ เพิ่นอ่ามั่นใจในเลขเด่นเด้อครับพี่น้องเนาะ สองกับเจ็ดต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี่ครับผม มาครบบน พี่น้องเบิ้งดีๆเด้อครับผม สองศูนย์สี่ห้าเจ็ดครับสองศูนย์สี่ห้าเจ็ดครับ มาที่เลขสามตัวครับพี่น้องเนาะสามตัวบน ห้าสองเจ็ด สี่สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดครับ ศูนย์ห้าเจ็ดครับส่วนเลขกันมีศูนย์สองห้าห้าห้าเจ็ด และสองสองเจ็ดครับ เลขสองตัวบนกันล่างมีห้าเจ็ดสองเจ็ดสองห้าครับพี่น้องเนาะอันนี้เน้นหมดเลยเลยครับผม ห้าเจ็ดสองเจ็ดสองห้า ส่วนตัวกันมีศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดสองสองห้าห้าเจ็ดเจ็ดครับผมกันเบิ้ลครับในส่วนเลขไม่น่าลงทุน สามกับหนึ่งครับพี่น้องเนาะสามกับหนึ่งบนหนาลงทุนเด้อครับผม ครับ นี่ก็เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับพี่น้องเนาะครับ ปูวาทาสามตัวสองตัวงวดนี้พวกเขาปูจะปรับปรุงสูตรไหมครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับได้โชคได้ลาภหวยรัฐบาลไทยสิบหก พฤษภาคมแล้วก็มาโชคลาภกับ หาด ลาวต่อเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาต่อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ